ดัมไม่รักกันจริงอ่ะดัม เราต้องรักกันในวะดัม จัดไปสัก2กล่องไหมดัมป่ะช่วยกันนะ นี่คนละครึ่งทางไงเนี่ย นะคนละครึ่งทาง
เอา ตามคลิกดักอยู่
เราไม่ได้คิดหรอกแต่เดินไปหยิบบัตร
เดินไปกดดู
กำลังไปเติมบัตรหน้าบ้านไง
เดินไปกดอยู่
เออ
เปิดแล้วเพื่อน
เฮ้ยตีมาแล้วเป็ด
สตรีมดิ มาแล้วเหรอ
เอาละครับเรามาลุยกันนะครับผม กับ Counter Strike
เกมโทษกูเฉย
Global
มันก็เปิดรอ6 นาทีวะ
Offensive รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ติด ดัมไม่รักกันจริงอ่ะดัม เราต้องรักกันในวะดัม ไม่ได้ยินเสียง สองกล้องไว้ดัมป่ะ
ไหนฮะยังไม่ขึ้นเลยครับหน้าจอดำปิ๊กเป๋
ไอ้ เป็ดส่งมาให้กูดูหน่อย
มาดูความ
ไปเทสเฉย
อัปยศครับผม
เราภาพขึ้นแล้ว
ผมยังไม่มาเลยภาพอ่ะ เอามาแล้ว
ปล่อยไปก่อนสีฟ้าคือเหี้ยสุดสีม่วงคือ เหี้ยเหี้ยลงมาหน่อยสีแดงสีชมพูนี่คือดีแดงนี่คือดีมากสีเหลืองนี่ดีเหี้ย
อ๋อไอ้มันจะเปิดได้ไอ้ที่เป็นปืนพวกนี้ใช่ไหมเติร์ก
ใช่ที่อยู่ในกล่อง
อ๋อ
สีม่วงนี่ยังไงนะคุณเติร์ก
สีม่วงนี้
อ๋อพอใช้ได้
จัดอยู่อย่าอยู่ในพอใช้ถ้าสีชมพูนี่คือดีเลยถ้าสีแดงนี่ดีมากถ้าสีเหลืองนี่ดีเหี้ย กูเปิดได้
สีเหลืองถือว่าเท่าทุนวะ
ก็น่าจะเป็นสีม่วง StatTrak ไม่ก็สีชมพู
เราล้ำมาไหม
ดำเห็นแล้วเปลี่ยนเลยสักทีนี้ เออถ้ามึงเปิดได้ของดีนะดำตามแน่นอน
ไปเรื่องเนี่ย
เอามาแล้วเว้ย
ได้ไรได้ไร
ประเด็นเราดู stream ไปดู stream น้ำดู stream
อ่ะมา
ใน stream กูยังไม่กดเราแบบ ใน stream มึงกดยังไงเป็ด
ยังเลย เอาแล้วจะกดแล้วเว้ยกดแล้ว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 
เฮียกูค้าง
กดแล้วว่ะ กดแล้วว่ะ อุ้ยสีแดงผ่านหน้าครับมาตกที่สีฟ้าไม่ต่างจากเดิม
2 บาท2 บาท
<laughs> เอาว่ะ คิดหนักคิดหนัก
เนี่ยจะมี donate โชว์อีกนะครับธรรมดาที่ไหน เปิดกล่องสองแล้วเหรอ
ดำยังไงดำ นี่มันรุนเลยเนี่ย ขอซื้อกล่อง <laughs> บอกไอ้โจไปเป็นเพื่อนแบบปีไป โจ
ว่าไงพี่
ไปเปิดกับพี่ฟิล์มไป
งั้นมึงก็เปิดดิเป็ด
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวผมเล่นแอร์แป๊บนึง
เฮ้ย
เออคนกันจัง
ภาคไหน
ในหนังอะเหรอ
ภาคไหนเนี่ย
มันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ เปลี่ยนคนเปล่าวะ ตายแล้ว โดนไฟช็อตตายไง ไอ้จัดตลกอีกตายจริงๆ โดนไฟช็อตตาย
ฮะ
เออว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอา
ตอนจบไอ้ที่มันไอ้เหี้ยนางเอกมันยังพาลูกไปดูหลุมศพพ่อมันอยู่เลย
เอายังไงพี่ฟิล์มดำบอกไม่เอาไม่เอาแล้ว
แม่งเอ้ย
อ่าฮะ
เปิดพยาไปดิ
จัดแล้วล่ะ
เอา ดำไม่ได้ stream เลยอะ ไปดูพี่ฟิล์มของพี่ฟิล์มไปดูของกล่องดำได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ แบบว่าดำได้อะไรจะดูได้ไหม
ดูได้
หมุนอ่ะ
รอเลยรอเลย
เอา
มาฟิล์มมึงจัดกล่องสองยังเนี่ย
รอ
มาเพิ่มละ
เอา ยังไง
ปิดเสียงใน stream ให้ฟิล์มของมันซ้อน
ผมมี282 บาท ถ้าซื้อเรดไลน์ก็ เท่าไหร่วะ ผมไม่พอว่ะพี่ ไปเปิดก่อนละกัน
ขายคาราเทลไป แล้วเปิดกล่องอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่ต้องเปิดกล่องไหนดีสุดอะ ตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
Operation Breakout ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ
Butterfly Knife ถ้า Phoenix นี่มันมีสิทธิ์ลุ้นมีดหลายยี่ห้อนะ
นะ
แต่มีออฟอาซิมอฟเลยนะ
มาเลยดีกว่าวะ ฟินิกวะ อนุญาตมาแล้วหนึ่งดอก ใช้กุญแจ
<laughs>
โอ้ย
อ้าวดำได้อันนี้มาครับ <laughs> ยังมีราคามากกว่าที่ฟิล์มเปิดมาทั้งหมดเหรอดำแหม
เอ้ย
ฟิล์มตามมือล่ะ
ฟินิกครับ เรือคุณ
ไอ้ซิก พัทสีม่วง รอดู stream ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวกูรอดู
เอา
เงียบอย่างนี้ใจคอไม่ดีเลยอ่ะ มาให้เป็นมันกดแล้วเว้ยฟิล์มกดแล้วเว้ยใน stream อ่ะ
กดแล้วกดแล้วเอามีชี้มีดด้วยวะ
อ้าวมีคลิกมีดด้วย ไม่รู้ว่ามีดจะบาดตีนก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ยังไงยังไง พัตเตอร์
ที่จำเปิดนี่ได้กี่บาทอะครับ
ประมาณ30
30นี่เสียไปกี่บาทวะเติร์ก
90แต่กูเห็นไม่ฟิล์มยังไม่กดวัคซีนเป็ด
เอ้า
เอามีแสงว่ะ
เฮ้ยตกโอ้โหไบซันออฟเฟลิสปืนนี่ไงเฟลิสที่มึงบอกสวยอ่ะ มึงเคยเอาของกูไปใช้อ่ะ
ไบตันเหรอ
ไบซันนะออฟเฟลิสอ่ะ
อ๋อเออเนี่ยกี่บาทวะเติร์ก
อันนี้ไม่น่าแพงนะประมาณ15 บาท
ก็ยังขาดทุนอยู่ใช่ไหมวะ
20บาท คุณโย
แต่ยังพอใช้ได้
เฮ้ยสวยนะภาษา
บาซ่ายูเว่มาแล้วครับ นะ ไม่เอาไม่เอากล่องเดียวพอไม่เอา
ไปรอดูอยู่ ตกซ้ายล่างเชื่อกูซ้ายล่างต้องตกซ้ายล่าง
ไปซื้อแต่ใน
กล่องในฟิล์มนี่กี่บาทวะ
เฮ้ยฟิปเปิดได้ติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ ก็ได้ราคาอยู่ เฮ้ยทีมเวิร์กฟอยแพงนะน่ะ
ผม
อะไรมึงไม่ต้องพูดดิโถกูรอลุ้นอยู่สิ
สองดอกเนาะจะได้อะไร
เอามึงยังเหลืออีกกล่องหนึ่งอยู่เหรอ
ซอง กี่บาทเนี่ยคุณเติร์กลูกซองอ่ะ
ตอนนั้นแหละประมาณ20 บาท
<laughs> กล่องอันนี้กี่บาทวะเติร์กที่ฟิล์มเปิดอะ
ก็กล่องละ80 90เท่ากัน
อ๋อเหมือนกล่องดำใช่ไหม
อยู่ที่กุญแจดอกละ80แต่กล่องมันแล้วแต่ว่ากล่องอะไร
อ๋อ
รอดูว่า